ระบบบันทึกข้อมูลอุณหภูมิผู้ป่วยอัตโนมัติ ตัวระบบจะประกอบด้วยอุปกรณ์สำหรับลงทะเบียนผู้ป่วย ซึ่งจะใช้วิธีอ่านจากบัตรประชาชนโดยตรง ป้อนข้อมูลผ่านชุดอ่านเข้าไปยังโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ซึ่งจะประกอบด้วยข้อมูลทั้งเลข 13 หลัก ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ หลังจากนั้นก็จะบรรจุลงในฐานข้อมูลของระบบ แทนการบันทึกข้อมูลผู้ป่วยแบบเดิมเพื่อลดความผิดพลาด เครื่องวัดอุณหภูมิผู้ป่วยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถระบุตัวตนของผู้ป่วยได้ด้วย QR code ผ่านเครือข่าย IoT ไปยังฐานข้อมูลของระบบเพื่อให้แพทย์พยาบาลหรือผู้เกี่ยวข้องนำไปวิเคราะห์อาการของผู้ป่วยแต่ละราย ผู้ป่วยสามารถวัดอุณหภูมิได้โดยการใช้หลังมือยื่นไปบริเวณหน้าเครื่อง คล้ายเครื่องอ่านอุณหภูมิแบบเดิม จากนั้นจะมีเสียงสัญญาณบอกว่าเครื่องอ่านอุณหภูมิได้แล้ว ผู้ป่วยจะต้องยื่นแผ่น QR code ไปตรงตำแหน่งของกล้อง ซึ่งอยู่ด้านข้างของเครื่องวัดอุณหภูมิ โดยจะมีสัญลักษณ์เป็นแสงไฟ เช่นเดียวกันเมื่อเครื่องอ่านรหัส QR code ได้ ก็จะส่งเสียงสัญญาณ จากนั้นก็จะส่งทั้งอุณหภูมิและ ID ของผู้ป่วยคนนั้นๆ เข้าไปยังระบบทุกครั้ง การทำงานก็จะมีลักษณะซ้ำกันเช่นนี้ในผู้ป่วยแต่ละราย ตามที่กล่าวมาเป็นเพียงตัวอย่างของความพยายามซึ่งจะนำเอาเทคโนโลยี เข้ามาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ที่มีจำนวนจำกัด และเหนื่อยล้ากับภารกิจตลอดเวลาเกือบ 2 ปีที่ผ่านมา เพื่อจะเป็นการแบ่งเบาภาระงานของท่านเหล่านั้น โดยเฉพาะในเวลานี้มีความจำเป็นจะต้องร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่าย ใครช่วยทำอะไรได้ก็ทำในส่วนนั้น โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี ซึ่งหลายท่านสามารถช่วยได้ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านเหล่านั้นทราบว่า เราจะไม่ทิ้งกัน สวัสดีครับ